สวัสดีครับ อ่ะกลับมาเจอกันอีก หนึ่งธันวาคม อ่ะสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปกสลากเนาะรูปก็ประมาณนี้เลย อ่าเขาบอกว่าเป็น อ่าจังหวัดนครราชสีมาประตูชุมพล เนาะเขาเป็นหวยสัญจร รอบนี้งวดนี้เป็นหวยสัญจรเนาะ อ่าในรูปก็บอกว่าเป็นห้าร้อยห้าสิบห้าปีเมืองนครราชสีมาเนาะ อ่าปีสองพันสิบเอ็ด อ่าถึงสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ารายละเอียดเขาให้มาประมาณนี้ ในรูปก็ เป็น อ่าประตู ประตูชุมพลอ่าประมาณนี้เนาะก็จะเห็น เป็นเป็นเป็นอิฐเป็นหินศิลาแลงอะไรประมาณนี้แล้วเป็นกำแพงเป็นป้อมปราการอะไรเป็นประตูโขงประตูนี่แหละ อ่า ประมาณนี้ อันนี้รูปจริงผมถ่ายมาเมื่อค่ำ อ่าอันนี้ส่วน รูปอ่าในเว็บไซต์เขาก๊อปมาประมาณนี้เลยก็อันเดียวกัน คล้ายๆกันแต่อันนี้มันจะเห็นเป็นเส้นดำๆตรงนี้เนาะ อ่าตรงนี้เป็นเหมือนตัวทีแล้วตัวนี้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง เนาะประมาณนี้ อ่า อ่าแถบอ่าส่วนแถบข้างบน แถบข้างบนมีอะไรผิดปกติแปลกตาสะดุดตาเราบ้างไหมใช่ไหม มีอยู่อ่ามีอยู่สองจุดก็จะ บอกเลยตรงนี้อ่าตรงนี้ก็เป็นเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างเหมือนแอ่งๆอย่างนี้นะเป็นแอ่งแอ่งโค้งๆอย่างนี้เหมือนเหมือนเหมือนกระทะ อ่าเหมือนกระทะอ่า โค้งๆอย่างนี้นี่ตรงนี้ แล้วก็มี ตรงนี้เป็นรูปเหมือนดอกจัน อ่ารูปเหมือนดอกจันห้าแฉก ห้าแฉกก็ก็ประมาณได้ว่าเป็น ยืนห้าแล้วเหมือนตัวเลขนี่แหละอ่ายืนพื้นห้าอ่ายืนพื้นห้าเนาะ แล้วก็แอ่งกระทะก็ไม่รู้อ่าเดี๋ยวผม กลับไปคิด รอบหน้าก่อน เดี๋ยวผมเอามา เอามาแชร์เนาะความคิดการวิเคราะห์ของผมเอามาแชร์ อ่าส่วนตัวเลขอ่าตัวเลขพวกเราเห็นเลยห้ายืนห้าอยู่แล้วเห็นห้าห้าห้า ห้าสามตัวเลยห้าร้อยห้าสิบห้า ปี เนาะ อาจจะมันจะง่ายไปไหมมันจะตรงไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ไม่รู้เหมือนกัน อ่าไม่รู้เหมือนกันอะไรง่ายๆก็อาจจะง่าย นี่ ง่ายไหมล่ะ นี่เก้าศูนย์อันนี้งวดที่แล้วงวดที่แล้วเก้าศูนย์ออกเก้าศูนย์เลยเป็นไง ง่ายเปล่า ง่ายง่ายง่ายๆอย่างนี้เลยส่วน สี่หนึ่งหนึ่งสี่อันนี้ อ่าผมเป็นคนชี้ให้เองขึ้นอยู่กับว่าผมจะชี้ให้อะไรประมาณนั้น โดยปกติประมาณนั้น เนาะหลายคนศึกษาไปดูพิจารณาดูเอาเองก็ ยังไม่แตกฉาน ถึงถึงดูมาเยอะรู้มาเยอะก็ยังไม่แตกฉาน อ่า มันเหมือนว่าอ่าบางทีก็ อยู่ที่คนมองอ่า พรสวรรค์ไม่เหมือนกันเนาะ อ่ะเรามาวิเคราะห์อ่าประตู ชุมพลกันเนาะนอกจากห้าห้าห้าแล้วเราเห็นอะไรอีกเนาะ ก็จะเห็นตัวเลขเป็นตัวเลขไทย เติมให้อีกสักหนึ่งตัวเลข เป็นเลขไทยเนาะ อ่ะตรงนี้เป็นเลขหกลางๆอยู่ นี่เลขหกไทยเหมือนกันตรงนี้เป็นห้าเลขไทยตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขหกไทย เนาะเพราะว่า อ่าตอนที่จัดงานเมืองโคราช ตั้งแต่เดือนไหนแล้วเดือนมีนาเปล่ามีนาก็ห้าร้อยห้าสิบห้าปี ตรงนี้มันเลยมีนามาแล้วมันเข้าย่างปีที่ห้าร้อยห้าสิบหก ก็จะยืนเป็นห้าห้าหกแล้วเนี่ย อ่าไม่ใช่ห้าห้าห้าแล้วนะเป็นห้าห้าหกแล้วนะ ก็ ของผมส่วนนี้ก็ จัดให้เป็นห้าห้าหกอ่ะหนึ่งตัวแล้วก็มี อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้ก็ยืนห้าอยู่แล้วแต่กระทะนี่ คืออะไรรอบหน้ากระทะคือรอบหน้า ประตูชุมพลนี่พวกทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ ประตูชุมพลก็จะอยู่ข้างหลัง หลังอนุสาวรีย์ ย่าโมเนาะข้างๆข้างหลังข้างๆนั่นแหละประมาณเยื้องๆข้างหลังนั่นแหละ เนาะก็เป็นความเชื่อประตูนี้เป็นความเชื่อนะ ผมเคย เคยไปหลายรอบแต่ยังไม่เคยกล้ารอดสักรอบ เนาะ ก็ คนที่นั่นเขาบอกว่า ถ้ารอดหนึ่งครั้งอ่ารอดหนึ่งครั้งก็จะได้กลับมาเมืองโคราชอีกในไม่ช้าเนาะมาเยี่ยมมาเยือนอะไร แล้วถ้ารอดสองครั้งก็จะ ได้มาอยู่เมืองโคราชเลยมาทำงาน มาอะไรอยู่เมืองโคราชเนาะถ้ารอดสามครั้งก็จะได้แฟนเมืองโคราชเลย มีใครเคยลอง บางยังไม่รู้ เป็นความเชื่อเนาะจริงหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ ก็ สิ่ง ที่เรา คาดการไม่ได้คาดคะเนไม่ได้ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้หรืออาจจะเป็นต้องต้องลองอ่าเรื่องอย่างนี้ก็ต้องลอง เนาะ อ่าส่วนตัวเลขอ่าเข้าเรื่องของตัวเลขอีก เติมให้อีก อย่างสระอีดูสระอีนี่ก็อาจจะเป็นเลขสองได้ไหมแต่เป็นเลขอาราบิกเนาะ ลักษณะคล้ายๆ ลักษณะคล้ายๆเนาะ อ่า อันอื่น อันอื่นยัง ยังไม่พูดดีกว่า อ่า ก็ให้มาตรงนี้ ตาผมก็มองตรงห้าห้าหก ห้าห้าหก แล้วก็ อ่า ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ไว้รอบหน้า เดี๋ยวผมมา กลับไปคิดก่อน กลับไปพิจารณาก่อน เดี๋ยวเอามาแชร์ เดี๋ยวเอามาแชร์ อ่า สลากการกุศลก็เป็นคลิปหน้าก็แล้วกัน เนาะ แยกเป็นคลิปๆไปไม่เยอะหรอกแต่ละงวดอ่ะ อ่า ดูไม่เบื่อ จะได้ <laughs> ดูไม่เบื่อ หรือหลายคนไม่ชอบ ไม่ชอบบอกได้นะ สิ่งที่ผมทำอ่ะ อ่า หรือจะชอบแบบคลิปหรูๆ อ่า คลิปที่น่าสนใจเนาะ ที่เขาทำ เขาหลอก เขาปั่นให้ไปดูก็ดูกันจัง เนาะ เป็นไง โอเค โอเค เดี๋ยวรอบหน้า อ่า รอบหน้าเดี๋ยวผม เอาวิเคราะห์ ให้อีก แล้วก็เป็นปกสลากการกุศล เดี๋ยวเอามาให้เติมให้แบบ ชัดๆเนาะ เดี๋ยวได้รูปจริงมาก่อน อ่ะ โอเค หวังว่าทุกคนจะโชคดีในงวดนี้ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ